สวัสดีครับเพื่อนๆชาวสามก๊กมิลเลนเนียม 3 6 ตัวละครทุกๆคนนะครับ วันนี้ก็เจอกับผมอีกเช่นเคยครับลุงภูมา อยู่เป็นเพื่อนกับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็นำคลิป <laughs> ดีๆมาฝากกันนะครับสำหรับวันนี้ก็จะทำคลิป เกี่ยวกับการฟิวลูกนะครับ จากลูกภูต เลเวล 92 ให้มาเป็นลูกจักรนะครับเลเวล 112 นะครับ เราก็ นะครับเดินทางมาถึงเลเวล 120 กันแล้วนะครับ หลายๆคนก็เลเวลตันกันแล้วนะครับสำหรับผมก็ทำตัวมาเรื่อยๆอยู่นะครับ วันนี้ก็เลยทำคลิปเกี่ยวกับการฟิวลูกนะครับ คือรวมลูกภูต 2 ตัวให้กลายเป็น ลูกจักรพรรดิตัวหนึ่งนะครับ ก็วิธีรวมแต่ละคนก็จะมีหลากหลายสไตล์ในการรวมแตกต่างกันออกไปนะครับ ถ้าผมก็จะ ใช้วิธีการรวมผมแบบนี้นะครับ ก็เข้าฐานฝึกซ้อมนะครับ การเข้า ถ้าการรวมลูกนะครับ เป็นจักรพรรดิก็จะเปลี่ยนไป จะไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าเปลี่ยนตำแหน่งธรรมดานะครับ จากลูก ป้ายต่างๆนะครับ จาก72 92 ก็จะใช้เปลี่ยนตำแหน่งนะครับ ใช้เปลี่ยนตำแหน่งเอานะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะเปลี่ยนตำแหน่งแบบนี้นะครับ ก็จะเปลี่ยนได้ แต่ถ้าลูกภูตจะเปลี่ยนไม่ได้นะครับ จะใช้คำว่าเป็นฐานฝึกซ้อมแทนนะครับ ก็คือเข้าเมนูนี้ นะครับ การเปลี่ยนผมก็จะใช้นะครับ การฟิล <laughs> เรียกการฟิลนะครับ การฟิลนะครับก็จะ มีวิธีการเลือกแต่ละตัวนะครับ คือ 2 ตัวแล้วก็จะให้เหลือตัวเดียวก็คือรวมร่างกันนะครับ รวมร่าง <laughs> ให้เหลือตัวเดียวกลายเป็นลูกจักรนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เช่นนะเพื่อนก็คลิก 2 ตัวนะครับ ก็จะกลายเป็น ลูกจักรออกมานะครับ การ แต่ละคนก็จะมีความแตกต่างกันไปนะครับ ถ้าผมจะเลือกพลังโจมตีนะครับ คือพลังโจมตีตัวล่าง ตัวนี้จะเป็น 266 นะครับ ถ้าตัวบนก็อยู่ประมาณ 251 นะครับ พลังโจมตีก็จะออกมาสูงขึ้นนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ วิธีการฟิลของผมนะครับ ถ้าก็จะดูไปเรื่อยนะครับ สมมติว่า 256 นี้เราดูนะครับ ตรงนี้เราไม่เอานะครับ สมมติว่าจะเลือกตัวนี้นะครับ แล้วก็ดูพลัง ผมจะเอาตัวพลังต่ำที่สุด คู่กับพลังสูงที่สุดนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ ถ้าใกล้เคียงกันก็จะเลือกเอาเลยนะครับสำหรับผมว่าตัวแรกก็ผ่านไปเลยนั่นแล้วกันนะครับ ก็จะฟิลไปเลยนะครับ ก็จะได้มาตัวนี้นะครับ พลังโจมตีก็อยู่ประมาณ 412 นะครับ อันนี้ 266 นะครับ พลังโจมตี 266 นะครับ ผมก็จะหาดูว่าตัวพลังที่น้อยที่สุด 253 250 253 นะครับ ก็อยู่คู่กับ 252 แล้วกัน นะครับ เพราะว่า 252 นะครับ ดูว่าจะออกมาเท่าไหร่นะครับ เพื่อนก็ดูนะครับตัวบนนะครับ412 ตัวล่าง 424 นะครับพลังจะแตกต่างกันอย่างมากเลยนะครับ เพื่อนๆก็เอาวิธีการต่างๆ นี้ไปประยุกต์ใช้เอานะครับส่วนตัวนี้นะครับตัวต่อไปนะครับ253 ตัวนี้เป็น 255 นะครับเราก็ดูตัวอื่นว่าใกล้เคียงกันไหมอันนี้ 253 ด้วยกันนะครับก็ประมาณนี้นะครับก็ฟิลต่อเลยนะครับ อันนี้ 253 นะครับ 253 นะครับฟิลมานะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับพวกนี้ฟิลได้ไหมไม่ได้นะครับ <laughs> นะครับ คือถ้าฟิลก็ฟิลได้นะครับเพราะว่าแต่ต้องใช้นะครับ เขาเรียกว่า คำสั่งฝึกทหารนะครับก็หาซื้อได้ที่ ร้านในตลาดนะครับก็จะมีป้ายขายนะครับเพื่อนก็สามารถที่จะฟิลรวมร่างกันได้นะครับพลังก็จะเพิ่มขึ้นนะครับสำหรับใครที่อยากได้ ลูกที่แรงๆนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับวันนี้ก็ 411 นะครับ 415 นะครับ 424 นะครับแล้วก็ 412 นะครับเพื่อนก็ดูเอานะครับการสุ่มออกมาถ้าได้พลัง โจมตีเยอะถ้าเพื่อนคนไหนที่ตั้งใจที่จะคัดลูกอยากได้ลูกแรงๆนะครับก็สามารถที่จะทำมาตั้งแต่เริ่มต้นนะครับคือคัดก็ประมาณโจมล่างเลเวล12 ก็อยู่ประมาณ125 26 27 ขึ้นนะครับก็จะได้ลูกแรงๆออกมานะครับแล้วก็มาฟิลกันอีกครั้งหนึ่งนะครับพลังโจมตีลูกก็จะอย่างเยอะเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ทำคลิปมาฝากเพื่อนๆกันละกันนะครับก็อยู่ประมาณนี้สำหรับ แนวทางนะครับแนวทางในการ ทำการฟิลลูกนะครับสไตล์ผม <laughs> ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับเพื่อนคนไหนที่มีแนวทางที่ อีกแบบหนึ่งนะครับที่จะทำให้ลูกแรงขึ้นนะครับก็สามารถที่จะทำได้เช่นเดียวกันมีอะไรก็แนะนำกันเข้ามานะครับยินดีเสมอที่จะนำความรู้ต่างๆนะครับนำความรู้ต่างๆมาเป็นนะครับแนวทางนะครับเพื่อการเล่นสำหรับเพื่อนๆทุกคนกับเกม3ก๊กมิเลเนียม3 6ตัวละครนะครับคลิปนี้ผมก็คงลาเพื่อนๆทุกคนไปเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากๆที่ติดตามรับชมกันสวัสดีครับ